สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนด้วยนะครับโอเควันนี้อยู่กับผม BBME Channel นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมจะมาทำการสุ่มคาตานะให้ทุกคน ให้ดูเลยนะครับแบบเอาให้ได้แหละตอนนี้เรามีอยู่899เพชรนะครับเราต้องได้แน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องแต่งตัวก่อนเลยนะครับนี่นะครับเกมเขาก็จะเป็นแจกชุด ก๊อตจี้ชุดวัวนะครับโอเคใครที่ยังไม่รู้ก็เข้าไปรับได้เลยนะครับเขาจะแจกแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับโอเคแล้วผมก็ได้ไปซื้อกล่องมาครับเพื่อเปิดแก้เกลือของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับผมจะเปิด ฟาร์มาสก่อนเลยนะครับโอเคเปิดไป5กล่องเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไป โอเคนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ถาวรเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรโอเคไปที่ MP40 กันเลยครับไป เปิดเลยครับผม นี่ครับนี่ก็ไม่ได้ถาวรเหมือนกันนะครับ ไปต่อไปที่ M4 ของเราครับ M4A1 นะครับโอเคไปเลยครับ เปิดไปเลย5ครั้งนะครับผม อ๋อ skin M4 ผมมีแล้วนี่หว่าตกใจว่าได้ถาวร <laughs> โอเคสกาลำบูผมก็มีแล้วนะครับโอเคก็เปิดไปเลยนะครับ โอเคเราไปดูส่วนของคาตานะกันเลยดีกว่านะครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่า เราต้องได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคอยู่ที่เราจะเสีย199เพชรหรือ499เพชรนั่นเองนะครับโอเค มาครับแล้วก็อยู่ในหน้าสุ่มคาตานะแล้วครับโอเคผมจะเปิด ใบข้างซ้ายก่อนเลยดีกว่าครับเพราะผมแบบต้องเชื่อแล้วใบนี้มันต้องได้แน่นอนครับ โอเคกดไปเลยครับอ้าวไม่ได้นะครับหมดไป499เพชรอีกแล้วเหรอเนี่ย กะว่าซื้อสิทธิ์ขั้นสูงสน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับกดเปิดไปเลยครับตานี้ได้แน่นอนนะครับ โอเคกดไปเลยครับนี่นะครับได้แน่นอนเลยครับสำหรับคาตานะของเรานั่นเองนะครับโอเค เราไปดูในตัวของคาตานะเลยดีกว่าว่ามันจะสวยมากแค่ไหนนะครับโอเค ที่สกรีนปืนแล้วไปที่ ไหนเนี่ยครับ นี่ครับหินคาตานะไฟผมว่า มันสวยมากเลยครับใครที่ยังไม่มีก็รีบเอาเลยนะครับเพราะว่ามันจะ ผมว่ามาอีกทีก็คงน่าจะนานน่าดูเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ครับสำหรับคาตานะของเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาซื้อสิทธิ์ขั้นสูงให้ทุกคนดูนะครับเป็นคลิปไหนก็ฝากชม ด้วยเลยนะครับแล้วผมก็จะมารีวิวให้สิทธิ์ขั้นสูงให้ดูด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อสำหรับ แจกเพชรแล้วเหรอครับรอดูคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผม ยังไม่บอกนะครับโอเคไว้บอกในคลิปหน้านะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย